ได้หรือยังจ้าแม่ค้าคนสวย หิวแล้วนะ อยากกินยำรสเด็ดใจจะขาดแล้วเนี่ย
แหมพี่บีมรอแป๊บหนึ่งสิคะเนี่ยใกล้เสร็จแล้วค่ะทำอาหารต้องใส่ใจทุกรายละเอียดจะทำลกๆไม่ได้
จ้า แม่ค้าคนนี้จรรยาบรรณอาชีพดีสุด
หืมแซวเก่งนะพี่บีมอ่ะของพี่เสร็จแล้ว ได้แล้วจ้ายำวุ้นเส้นดอกอัญชันหูยน่ากินมาก
น้ำลายไหลเลยอะ
งั้นก็กินเลยสิคะเต็มที่เลยค่ะพี่บีม
โอเคโซยแล้วนะ อืม อร่อย ฝน อะไรอ่ะ จะข้อเหรอ
เปล่าอ่ะพี่บีม ฝนอยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวฝนขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวฝนมานั่งกินด้วย
โอ้ย ยายน้องคนนี้นี่ทำตกอกตกใจไปหมด
ตาปีเตอร์ แกรู้ใช่ไหมว่าแกทำแม่ขายหน้าขนาดไหนที่ไปคว้าผู้หญิงแบบนั้นมาเป็นเมีย
ผมรู้แล้วครับคุณแม่ ขอโทษครับ
ไม่ต้องมาทำหน้ารู้สึกผิดทั้งที่ในใจไม่รู้สึกผิด แกเป็นลูกแม่แม่มองด้วยสายตาแม่ก็รู้แล้วว่าแกคิดอะไร
โธ่คุณแม่ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว คุณแม่อย่าไปพูดถึงมันดีกว่าครับ ผมว่าเรารีบไปทำธุระของเราให้เสร็จสิ้นเถอะ ชีวิตของเราหลังจากนี้จะได้ใช้เงินใช้ทองอย่างมีความสุข โดยไม่มีข้อครหาครับ
อืมไป มาแล้วพี่บีม อ้าวฝนรีบมานั่งกินเร็วเดี๋ยวยำเซ็งหมด
ค่ะ
อืม ก็อร่อยดี
คุณแม่ ปีเตอร์
คนท้องคนไส้กินของแสลงไม่ได้นะจ๊ะ
ไงฝน ตั้งแต่ออกจากบ้านฉันมาลำบากขึ้นเยอะไหม แต่ถ้าให้ฉันเดา ฉันว่าน่าจะเยอะนะ เพราะต้องตื่นเช้า อุ้มท้อง แล้วก็เตรียมตัวขายของ ดูสภาพสิ โทรมหมดแล้ว ว่าไหมครับคุณแม่
จริงลูก
นี่ พวกคุณจะมาหาน้องฉันทำไมไม่ทราบคะ เคลียร์กันจบแล้วไม่ใช่เหรอ น้องฉันก็ออกมาจากชีวิตพวกคุณแล้ว จะมาตามรังควานอะไรกันอีก
โถ อย่ามองพวกฉันในแง่ร้ายไปหน่อยเลย พวกฉันไม่ได้มาตามรังควาน
ใช่ฝน
หรือว่าที่คุณมาวันนี้ คุณจะมาเซ็นรับรองบุตรให้ฝนคะปีเตอร์
เปล่า ทำไมฉันต้องเซ็นนั่นมันไม่ใช่ลูกฉัน ที่ฉันมาเนี่ย ฉันก็แค่เอาของของเธอที่หลงเหลืออยู่มาคืนก็แค่นั้นเอง
ปีเตอร์ ฝนท้องอยู่นะ ทำไมถึงพูดจาแล้วก็ทำกิริยาแบบนี้ใส่ฝนล่ะ ไม่สงสารกันบ้างเลยเหรอ
ฝนอย่าเอาเด็กมาเป็นข้ออ้าง ฉันก็พูดแบบนี้ทำแบบนี้กับเธอมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตอนนี้ทำมาเป็นรับไม่ได้
เซนซิทีฟเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ อดีตลูกสะใภ้
นี่พวกคุณ ฉันถามจริงๆเถอะ พวกคุณยังมีจิตสำนึกความเป็นคนอยู่บ้างหรือเปล่า
มีสิ ทำไมจะไม่มี ฉันแค่เลือกปฏิบัติกับบางคนแค่นั้นเอง
หรอ แต่การที่นายผลักไสไล่ส่งผลกับลูกแบบนี้ มันไม่ใช่นะ มันดูเหมือนนาย ไม่ใช่ลูกผู้ชายยังไงอย่างนั้น
คุณแม่
นี่เธอเป็นแค่พี่สาวยายฝน อย่ามายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวฉันนะ เด็กในท้องของน้องสาวเธอ ไม่ใช่ลูกของปีเตอร์
คุณแม่คะ จะไม่ใช่ลูกของปีเตอร์ได้ยังไง หนูมีปีเตอร์แค่คนเดียว
นี่ อย่ามามโนโมเมนะฝน ฉันไม่คิดจะมีลูก แล้วเธอน่ะจำเอาไว้ ว่าเด็กในท้องเนี่ยมันไม่ใช่ลูกฉัน
ปีเตอร์ นี่คุณไม่รักลูกของเราเลยเหรอ เขาเกิดมาด้วยความรักของเราสองคนนะ
ไม่รัก ฉันไม่รักเด็ก แล้วก็ไม่รักเธอด้วย
แต่ว่าฝน เธอไม่ต้องกลัวลูกเธออดนะ ฉันสามารถบริจาคแพมเพิร์สหรือนมผงแทนความสงสารได้ เพราะเงินทองฉันมีเยอะ ใช้ไม่หวัดไม่ไหว
หมามันยังรักลูกของมัน แต่คุณเป็นคนแท้ๆทำได้ลงเนาะ
เอาล่ะ พวกเธอจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ พวกฉันไม่สนใจทั้งนั้น ที่ฉันมาในวันนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาของมาคืนยายฝนอย่างเดียว แต่ฉันจะมาบอกว่าให้เธอช่วยไปแก้ข่าวให้ชาวบ้านเขารู้ว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่หลานของฉัน มีลูกสะใภ้เป็นคนขายยำยังไม่พอ ยังจะมีหลานเป็นลูกคนขายยำอีก
เฮ้ยคิดแล้วน่าอายที่สุด
ฉันว่าคนที่น่าอาย คือคนที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีแบบพวกคุณมากกว่า ทั้งดูถูก ทั้งหยามเกียรติคนอื่น ฉันหวังว่าชีวิตพวกคุณจะมีความสุขในอนาคตนะคะ
<laughs> ความสุขงั้นเหรอ พวกฉันมีความสุขอยู่แล้ว
ใช่ เพราะพวกฉันมีเงิน พวกฉันเป็นคนรวย แล้วยิ่งตอนนี้ฉันได้กำจัดยายฝนกับมารหัวขนออกไปจากชีวิตที่สิ้นซาก ฉันสบายใจแล้ว
แล้วคุณจะรู้ค่ะปีเตอร์ ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
ก่อนจะมาพูดจาตัดพ้อเอาเวลาไปพัฒนาชีวิต หาเงินให้ได้มากๆก่อนเถอะฝน
ไปกันเถอะลูก เราเสร็จธุระแล้ว ไปใช้เงินกันดีกว่า
ไปแล้วนะฝน บ๊ายบาย
แกโอเคหรือเปล่าฝน
ไม่เป็นไรพี่บีม ฝนต้องเข้มแข็ง ลูกคนเดียว ฝนเลี้ยงได้ ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่จะเป็นทั้งแม่แล้วก็พ่อให้หนูเอง
ฝน พี่ว่าแกท้องแก่มากแล้ว ไปอยู่กับพี่ก่อนดีกว่านะ คลอดลูกแล้วแล้วค่อยว่ากัน
ก็ได้ค่ะพี่บีม
หลานป้า น่าเกลียดน่าชังจังเลยลูก เอาไว้1 ขวบเดี๋ยวป้าซื้อทองให้เลยลูก
ขออนุญาตค่ะคุณบีม
มีอะไรวัน
มีคนมาขอสมัครงานนะคะคุณบีม เขาบอกว่าเขาเดือดร้อน
แต่ฉันไม่ได้ประกาศรับสมัครนะ แจ้งเขาไปหรือยัง
แจ้งไปแล้วค่ะ แต่เขาไม่ยอมไป
เขาเดือดร้อนมากเลยเหรอ
น่าจะนะคะคุณฝน เห็นเขามากันสองคนแม่ลูก
อืม งั้นไปตามเขาเข้ามา เดี๋ยวฉันขอคุยกับเขาก่อนว่าจะรับหรือไม่รับ
ได้ค่ะ เขารออยู่ข้างหน้าแล้ว เชิญค่ะ
ปีเตอร์ คุณแม่
หนูฝน
ฝน นี่เธอมาอยู่ที่นี่เองเหรอ
ค่ะ ฝนมาอยู่กับพี่บีม ที่นี่เป็นบริษัทของพี่บีม
ฝน นั่นลูกของเราใช่ไหม
ฝนลูกไม่ต้องยกโทษให้แม่ก็ได้ แต่แม่ขออุ้มหลานหน่อยได้ไหม
พวกเราขอโทษนะสำหรับเรื่องที่ผ่านมา
ตอนนี้แม่รู้ตัวแล้ว ว่าเงินทอง มันเป็นของนอกกาย มีได้มันก็หมดได้ อย่ายึดติดมันไม่จีรัง
พวกเราขอโทษจริงๆนะ ตอนนี้พวกเรารู้แล้ว ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
อย่าเกลียดพวกเราเลยนะลูก
ฝนไม่เกลียดคุณแม่กับปีเตอร์หรอกค่ะ ถ้าคุณแม่กับปีเตอร์รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆ ฝนก็พร้อมที่จะให้อภัยค่ะ คนเราผิดพลาดกันได้ แต่คนที่ผิดและพร้อมที่จะปรับปรุงตัว เขาก็สมควรที่จะได้รับโอกาสค่ะ
ฉันขอบคุณมากนะ
จิตใจหนูช่างประเสริฐจริงๆ
ฉันขอดูหน้าลูกหน่อยได้ไหม
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
โอ้ยหลานย่าหน้าเหมือนตาปีเตอร์ตอนเด็กๆเลย
พ่อขอโทษนะลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก